ต่อเลยอ่ะ ต่อเลยอ่ะ
บอกผมไปผมก็รีบร้อยมาเลย วางซองแล้วก็ร้อยมาเลย บัว เพราะถ้านั่งตรวจออกไม่ได้ออกก่อนตรวจ
ผิดประเภทพ่อผิดประเภท ผิดประเภท ผิดประเภทละ
เจโน่เจโน่มันได้เงินเยอะ
อันนั้นอันนั้นวงใดแล้ว
เผาแล้ว หลายหลายคนก็ภาพหมด กดเล็ดเลย
แบตเต็มเลยนะทำเจ็ดวันเท่าไหร่ ทำสามวันเอง
เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ตรวจ
เขาไม่ดีเหรอ ครับ ใช่เฮียออสไหมครับเฮียออสป่ะ
ไม่มีอะไรพลาดขนาดนั้น เหนื่อยจริงๆ ไกลๆ เดียวน่าจะ จำไหมครับ แข่งกลับมาไม่อยากจับไม้เลยเป็นอาทิตย์เลย ก็ ลงไปกรุงเทพก่อน ลงไปจันทร์ก่อนไปโอนรถมาก็ได้ เข้าเข้าไอ้เนี่ยไอ้ผู้ชายคู่ ไปเจอคู่เดิมนี่แหละปีที่แล้วเราผ่านตกรอบปีนี้เขาผ่านเราตก ได้เหรียญทองแดง สูสีครับ แล้วก็ไอ้ เหรียญเงินเหรียญเงินคู่ผสมได้ได้คู่ผสม แรงคู่เลยครับก็คือรู้บอกเลยว่าแรงไม่ไหวปีที่แล้ว ใช่ครับใช่ ถ้าไม่ฟิตไม่ฟิตเหมือนปีที่ผ่านมา ลดน้ำหนัก ใช่ครับ ไม่ฟิตเหมือนปีที่ผ่านมา อาศัยเจ้าเล่ห์เฉยๆ ยังไม่ได้ลงเลยครับ
คนไปก็ไม่คน
ได้
วันนั้นวันนั้น จำใช่ไหมใช่ไหมที่ชนะจำ จำจำจำไปได้ใช่ไหมที่แกมา ที่แกมา เป็นที่สามี เรียนเนี่ย ไม่อยากเล่นด้วยใช่ไหมไม่อยากเล่นเลย แต่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจับให้เองเดี๋ยวจับ เรียนที่ยังไม่อยู่ เอานี่เขียนชื่อเขียนชื่อเร็ว
พี่ผู้ชมสวัสดีครับ
จับให้ลูกส่งแล้วกัน จับอาจารย์หนึ่งได้ด้วย
นี่อาจารย์หนึ่งจับ
ให้ลูกส่ง
เออเออมึงจับ เออถูกต้อง เป็นไม่บอก
จับเร็วจับเร็ว จับเร็วเดี๋ยวโดนเปรียบ
ปีนี้รู้เลยว่าผมผมแกแกมันมากดูเราเล่นสาระ
ตุ้ยมีใครบ้างอยากได้หรือเปล่าเนี่ย
จับตุยไว้เลย
ลบกลับแล้วว่ะ
จับตุยไว้เลย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยต้องลงดิ
เขาชิงหน้าก่อนครับ
ลงดิ ลงดิ
อะไรนะ
ลงเลย
ไม่ได้เล่นด้วย
สนามว่างลงเลย
มือไม่ถึงผมมือไม่ถึงกันเลย
อาจารย์หนึ่ง
นี่ไงมีเด็กใหญ่ เด็กใคร
หรือโดนจองแล้วเขาบอกว่าเรียบร้อย
ไม่คุ้มกัน
มีคุณชา
ว่าไง
ไม่อะไรจ้ะ
เด็กใหญ่ไม้เนี่ยดีดีตั้งแต่ ที่ได้จากเด็กใหญ่แล้วผมก็ไปเอาสองไม้แล้วก็หักหักไปหมดแล้วเหลือ
หาซื้อยาก
เหลืออันสุดท้ายแล้วเนี่ย
หาซื้อยากจะตาย
ใช่
มีที่สปริงดี
เออเนี่ยเหลืออันสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันของมาเลยด้วย
ไม่ขายไม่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 ไอ้นี่เลยไม่อยากให้มันหักเลย
หาซื้อไม่ได้ถ้าจะซื้อจริงๆต้องถามดูว่าสโมสรธนบุรีน่ะเขาเป็นตัวแทนน่ะเขายังได้เอาเข้ามาไหมเมื่อก่อนที่เข้ามาให้นักกีฬา
อ๋อ
เขาเขาเอาเข้ามาแล้วขายให้นักกีฬา
ดีดีเด็กใหญ่
ขายให้นักกีฬาราคาพิเศษ
ครับ
ต้องถามนู่นเลย
ก็ตอนได้มาจากเด็กใหญ่สองอันใช่ไหมหักหมดแล้ว
ดีด้วยถูก
ใช่แล้วก็ไปเอาได้จากสื่อสองไม้ลงไม้นี้แล้วก็หักไปไม้นึง
ด้วยถูกด้วย
ใช่ใช่ แล้วก็หัก
ถ้าจะเอาเดี๋ยวต้องถามเขาว่าพี่ก๊อฟเขาได้เอาเข้ามาไหม
เหลือสุดท้ายถ้าถ้ามีบอกผมแล้ว
ต้องไปถามต้องไปถามเขาก่อนว่ามีไหม อาจจะมีก็ได้เพราะว่าเขาเอาเข้ามาให้นักกีฬาไงมาราคาถูกไง
อ๋อครับ
นักกีฬาในสังกัดเขาไงเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาวางจำหน่ายตามร้านนะ
ครับครับ
เมื่อก่อนโจ้เขาเป็นนักกีฬาของสโมสรนี้เขาก็เลยก็เลยซื้อราคาพิเศษราคาผู้ปกครองมา
อ๋อ
หายาก
ต้นทางของไม้นี้เลยเนี่ยเด็กใหญ่
อะไรถอยอ่ะ
ของมาเลเซีย
อ๋อจะอยู่เนี่ยแต่ถอยไป
มันหาซื้อไม่ได้ในตลาดไม่มีวางขาย
เนี่ยผมใช้ตั้งนานเลยนะเด็กใหญ่ก็ไม้เนี่ยจนเหลือสุดท้ายไม้ก่อนเนี่ยมันหักตรง
ใช่
ขาหนึ่งหลังแล้ว
ไหนรู้ไหม ไม้ก่อนเนี่ยมันหักตรงนี้
ก้าวอย่างนี้ ไม่ไม่
ผมก็ตีจนไม่มีไม้แล้วผมเมื่อก่อนผมก็เล่นแต่ผมไม่มีผมก็ไม่ได้ไปหา
ครับ
จับจุดด้วยหรอ
เดี๋ยวมุกไม่มา
ที่ได้มาจากใหญ่ๆนั่นแหละดีมาก
เนี่ยตีนี่เด้งดี
ดีมัน
ตุลา
ตาย
ครับแล้วตอนนี้ผมก็ ผ่อนโตมาขึ้นแค่ยี่สิบหก
ถอยไปทาง
ครับ
งายหลังไม่ได้
ไม้ไม่แพงแต่ตกดีมาก
ใช่ไม้ไม้ไม่แพงเพราะว่าไม้ โรงงานเขานะไอ้ไอ้ไอเอน่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
ไอเอน่ะมันเคยไปโรงงานเขานะไอเอเขาเป็นนักกีฬาเขาบอกเขาบอกโรงงานมันเป็นตึกแถวธรรมดา
เอาเหรอครับ เหรอครับ
เป็นตึกแถวนะ เป็นตึกแถวแบบโรงงานเล็กๆอ่ะเป็นตึกแถวไอเอมันเคยไปโรงงานทำอันนี้แหละ
ครับ
ต้องถามไอเอไม่ก็นี่แหละถามไอเอให้เอตัดได้ไหม
ไปทำขายเหรอ
โรงงานทำไม้แบต
อ๋อเหรอ
อยู่อยู่ที่มาเลแล้วทีนี้ไอเอมันไปแข่งที่มาเลเขาก็พาไปโรง
อ๋อเขาพาไปเยี่ยมอ๋อไปเยี่ยมชม
พาไปเยี่ยมโรงงาน ไอเอมันเคยไปมันเคยเล่าให้ฟังอยู่
ครับ
ว่าโรงงานมันเป็นเป็นแค่ตึกแถว
อ๋อครับผม
ไม่ใช่โรงงานใหญ่นะ คือแบบทำ โรงงานในครอบครัวเล็กๆอ่ะ แต่ไม้มันราคามันถึงไม่แพงไงเพราะมันไม่ได้โฆษณา
อ๋อ แต่ก็ตีดีดี
ทีนี้เด้งดีจะตายเอาอื่นมาตีก็สู้ไม่ได้อีกอันหนึ่งก็คือคาสันแต่คาสันมันชอบหัก คาสันตี
เออคาสันเมื่อก่อนผมใช้มาสองไม้หักสองไม้เลยเจ๊ใหญ่
คาสันมันชอบหักตรงนี้
ของผมหักขอบ
ไอ้ ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่คาสันคอสัน T O L S A N
อ๋อ